สวัสดีค่ะ วันนี้แฟงมีร้านทำเลดีๆ ติดถนนซอยประชาอุทิศ 131 มาฝากให้อีกหนึ่งที่นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาร้านนะคะ เพื่อจะเซ้งไว้เปิดดำเนินกิจการส่วนตัวนะคะ ขออนุญาตแนะนำเป็นทรัพย์นี้เลยค่ะ ร้านของเรานะคะณปัจจุบันก็เปิดดำเนินกิจการตามปกติเลยนะคะ เปิดเป็นร้านแฟกนะคะ ไว้ส่งเอกสารส่งสินค้าต่างๆนะคะ แล้วก็ให้เซ้งในราคา 50,000 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าราคาถูกสุดๆเลยค่ะ แถมฟรีของใช้ภายในร้านนะคะ มีทั้งโต๊ะทำงาน 2 ชุดนะคะ คอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นนะคะ พัดลมแอร์ค่ะ โต๊ะเขียนเอกสารแล้วก็กิโลสำหรับไว้ชั่งสิ่งของมีทั้งตัวใหญ่นะคะ ให้ 1 ตัวแล้วก็ตัวเล็กให้ 2 ตัวเลยค่ะ แล้วก็มีของแถมรายการอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ 0945642899 ได้เลยนะคะ เซ้งไว้นะคะ สามารถเปิดดำเนินกิจการต่อได้เลยนะคะ หรือว่าอยากทำเป็นกิจการอื่นๆ ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ทำเป็นร้านชาไข่มุกนะคะ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร หรือร้านขนมหวานต่างๆ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ แฟนขออนุญาตฝากทรัพย์ทำเลดีๆไว้ให้อีกหนึ่งที่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ